แห่งความลับค่ะ
สวัสดีครับทุกคนยังสนุกกันอยู่ไหมครับ ทุกคนช่วยอะไรหน่อยได้ไหมครับถ้าผมยื่นมือแบบนี้ทุกคนช่วยตะโกนออกมาว่าสาโต้หน่อยนะครับลองดูครั้งหนึ่งก่อนนะครับทุกคน Get ready let music อีกรอบหนึ่งนะครับ Get ready let music หวังว่าจะชอบนะครับ
โอ้ยทำไมของในนี้มันเยอะจังเนี่ย โอ้ สวัสดีครับทุกคน ผมซิงชิว วันนี้ผมกำลังเคลียร์กล่องหนังสือนิยายที่หอสมุดลีเย่ล่ะ ในตำนานบอกว่าที่นี่นะมีของวิเศษที่จะทำให้เราไปโลกแห่งความฝันได้ด้วย แต่กว่าจะหาสิ่งนั้นเจอผมคงจะต้องเคลียร์กล่องหนังสือนี้ให้หมดก่อนใช่ไหมอืมแต่ใช่แหละนะ หืม เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ทำไมในหอสมุดถึงมีเสียงแมวแบบนี้กันล่ะ อืม อย่าบอกนะว่า นี่คือสิ่งของในตำนานน่ะ ทุกคนลองเงี่ยงหูดูสิ อ่า มีแต่เสียงแมวงั้นเหรอ คงจะเป็นของเล่นเด็กแหละ ฮะ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
แกใช่ไหมที่เป็นคนลบหลู่ดินแดนแห่งความฝันของพวกเรา
วะที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย คนก็เยอะ มีแต่หนังสือเต็มไปหมดเลย อ่า ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ จะว่าไปเมื่อกี้ก็ อ่า มีแต่เสียงแมวงั้นเหรอ คงจะเป็นของเล่นเด็กแหละ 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 ของเล่นเด็กแหละ อ่า น่าจะใช่นะครับ ขออภัยครับ
ข้าจะให้อภัยเจ้าก็ได้ แต่จะต้องแสดงเพลงประจำเผ่าเรา
ว้ายแย่แล้วเพลงอะไรเนี่ย แต่หนังสือการตกเข้าไปในเมืองวิเศษหนึ่งศูนย์หนึ่งคือ ต้องรวมพลังให้ได้ ถ้างั้นทุกคนช่วยอะไรหน่อยได้ไหมครับ ถ้าผมยื่นมือแบบนี้ทุกคนช่วยตะโกนออกมาว่าสาโต้หน่อยนะครับ โอเค Get ready let music กือ สาโต้ ขออีกรอบหน่อยนะครับ พลังใกล้เต็มแล้วพร้อมกันทุกคน Get ready let music กือ สาโต้
君の
ขอบคุณครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับทีม